สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ 10 ธันวาคม ปี 2568 หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อคำสารภาพความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับและไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ และหมอตัวจะมาอัปเดตพลังงาน และความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ด915 Tarot ด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน ในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณคำสารภาพความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนมีไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่สามไม้เท้าเป็นไพ่แห่งการเฝ้ารอการรอคอย ในทุกเรื่องราวนี้การเป็นฝ่ายเราที่กำลังรอคอยการกลับมาของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่มีเป้าหมายหรือแบบแผนที่วางไว้ในอนาคตข้างหน้าของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน The Fool The Fool เป็นพลังงานไพ่การหลุดพ้นการเริ่มต้นใหม่ความเป็นอิสระ การโฟกัสถึงเรื่องของตัวของคุณเอง การกลับมาอยู่ในที่ของคุณหรือการที่เรากลับมาเริ่มต้นความรู้สึกใหม่ อารมณ์ใหม่ ในสิ่งที่ผ่านมาไม่มีใครกลับไปแก้ไขอะไรในอดีตได้ ทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขได้ในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่การติดต่อ การสื่อสาร การพูด การคุย การเคลียร์ใจ มันอาจมีพลังงานไพ่การที่มีคนที่กำลังทักทาย ส่งข้อความไปง้อคุณไปขอโทษคุณ อยากให้คุณรับรู้ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ว่าเขาเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมานะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Wands นะ Knight of Wands คือพลังงานไพ่การปิดกั้น การมีกำแพง การบล็อกกันไป การที่เหมือนมีพลังงานไพ่การที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยเสียใจ ความผิดหวัง ความเศร้าและความเสียใจ ทุกคนมีความเศร้าและความเสียใจที่อยู่ในตัวของเราเอง มีทั้งความทุกข์ความไม่เข้าใจในความรู้สึกซึ่งกันและกันในอดีตที่ผ่านมา ในตอนนี้เราอาจเป็นฝ่ายที่กลับมาคิดและทบทวนไตร่ตรองในความคิดของเราว่าในวันนั้นเราทำดีที่สุดแล้ว เราจะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราทำเพื่อเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่สองไม้เท้า สองไม้เท้าคือการวางแบบแผนและการวางเป้าหมาย ในเส้นทางเดินไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่ายดาย ความรักคือการใช้ใจแลกความรู้สึกและความรู้สึกแลกใจซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุม ค่ำคืนนี้มีดาวนับล้านดวงความรู้สึกนับล้านล้านความรู้สึก มีคนที่ฝากความคิดถึงไปหาคุณไม่รู้ว่าคุณจะได้รับรู้ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาหรือเปล่า ว่าเขายังรักว่าเขายังแคร์ว่าเขายังเป็นห่วงคุณ ทุกเส้นทางเดินในวันที่พลัดพรากก็ขอให้จากกันด้วยดี ในวันที่กลับมาก็ขอให้กลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันนะ ถ้ายังรักกันอยู่ ถ้ายังแคร์กันอยู่ โชคชะตาจะนำพาให้คุณกับเขากลับมาพบเจอกันเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในสี่เหรียญสี่เหรียญนี่คือพลังงานไพ่การกลับมารักตัวเอง หรือการกลับมากอดกับความรู้สึก การกลับมาเอาใจใส่และการกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น ในตอนนี้ก็อาจเป็นฝ่ายเราที่กำลังกลับมาอยู่ในแบบของเราในที่เดิมของเราในมุมของเรา ทุกคนมีเหตุผล ทุกคนมีความคิด ทุกคนมีสิ่งที่ตั้งใจ การที่ให้เกียรติความคิดซึ่งกันและกัน การที่มีเหตุและมีผลและมีสิ่งที่กระทำอยู่ในตอนนี้ของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Four of Cup ไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไปนะครับ เพราะมันมีอารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามากระทบจิตใจซึ่งกันและกัน เราไม่สามารถบังคับจิตใจใครได้ เราไม่สามารถบังคับความรู้สึกใครได้ เราไม่สามารถบังคับความคิดหรือคำพูดใครได้ เราได้แต่ปล่อยวางในเส้นทางเดินของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน King of Pentacles ราชาถือเหรียญ เป็นพลังงานไพ่ความมั่นใจในตัวเองสูงนะ เป็นพลังงานไพ่คนที่มีความเป็นผู้นำในตัวของคุณเอง และคุณเป็นคนที่รักใครยาก คุณเป็นคนที่รักแล้วพร้อมที่จะ support ในเรื่องการเงินหรือสนับสนุนในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างหรือในรอบๆด้าน ในเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Cup เป็นพลังงานไพ่เก้าถ้วยคนที่รักเพศเดียวด้วยก็ได้นะ มีคนที่ขาดถ้วยแห่งความเติมเต็มคือการดูแล คือการเอาใจใส่ของคุณนะ คุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้ว คุณเป็นคนที่ดูแลด้วยหัวใจ และคุณเป็นคนที่ support ทุกๆอย่างแก่เขานะครับ หรือความรักที่คุณเคยมอบให้เขาในวันนั้น ในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่ขอถ้วยแห่งความรู้สึก เรายังไม่ได้หมดรักแต่เราหมดแรงที่จะก้าวเดินตามเขาไปในวันนั้น ในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่กลับมาเหมือนแคร์กับความรู้สึกของตัวของเราเองมากขึ้นนะครับ เป็นพลังงานไพ่การเดินจากการจากลานะ ในเส้นทางเดินนี้มีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความพลัดพรากการจากลา ในวันที่คุณเดินจากในวันที่คุณห่างไกล มีคนที่กำลังคิดถึงและมีคนที่กำลังโหยหาคุณอยู่ในตอนนี้ในความรู้สึกของเขาลึกๆแล้ว เขาก็กำลังรู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่เขากระทำลงไป ในสิ่งที่ผ่านมาที่ทำไม่ดีไว้คุณนะ มันมีอาจจะเป็นพลังงานไพ่การที่ใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจกันในวันนั้น เจ็บปวดในวันนี้ ทำเองผิดเองทุกเองเสียใจเองเศร้าเอง และก็ต้องกลับไปแก้ไขในปัญหาที่เขาทำไว้เองนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณว่าในตัวตนของเขาในตอนนี้เขาเป็นเช่นไรนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Page of Swords นะเป็นพลังงานไพ่การแอบสืบการแอบส่องมีคนที่อยากรู้เรื่องของคุณหรือเขากำลังแอบมองคุณอยู่ห่างๆในตอนนี้คุณอาจเป็นฝ่ายที่ดูดีดูมีเสน่ห์ดูมีคุณค่าเป็นคนที่น่าค้นหาตอนนี้มีคนที่กำลังเสียดายในวันที่ขาดคุณไปคุณคือสิ่งล้ำค่าคุณคือความรู้สึกคุณคือหัวใจของเขามีพลังงานไพ่ Six of Swords Six of Swords นี่คือพลังงานไพ่ความที่เป็น move on หรือการเวลาวันเวลาผ่านไปวันเวลาที่ผ่านไปเร็วรีบทำในสิ่งที่หวังเคลียร์ในสิ่งที่ตั้งใจนะการที่ปล่อยเวลาไปเนิ่นนานความรู้สึกมันกำลังเปลี่ยนไปในวันที่ไม่มีคุณในตอนนี้มีคนที่ไปเรียนรู้ในวันที่ไม่มีคุณมาแล้วเขาขาดคุณไม่ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ Page of Cups เป็นพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันหรือเขาเป็นฝ่ายที่กำลังเขียนข้อความไปง้อไปทักทายคุณนะหรือเขากำลังคิดถึงความทรงจำดีๆในอดีตที่ผ่านมาในค่ำคืนนี้มีคนที่กำลังคิดถึงคุณมากเขาเศร้าใจและเขาเสียใจในสิ่งที่เขากระทำลงไปมีพลังงานไพ่การปรับความการพูดการคุยซึ่งกันและกันนะการที่เราได้กลับมาพูดคุยกันการที่เราได้กลับมาเคลียร์ใจกันการที่เขากำลังรู้สึกว่าในตอนนี้เขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วที่จะได้คุณกลับคืนมาหาเขาความรู้สึกตอนนี้เขาอยากไปพบเขาอยากไปเจอเขาอยากไปพูดเขาอยากไปคุยหรือเขากำลังได้ยินข่าวสารของคุณอยู่ในตอนนี้หรือคุณกำลังได้รับรู้ข่าวสารของเขาว่าเขากำลังได้รับผลวิบากกรรมที่เขาทำไว้ในวันที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ไปพบเจอใครใครก็ไม่ได้จริงใจใครก็ไม่ได้ชัดเจนกับเขาไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณคุณดูแลเขาด้วยหัวใจคุณดูแลเขาด้วยความรู้สึกคุณดูแลเขาด้วยหัวใจที่เต็มร้อยและเกินร้อยในความรู้สึกของคุณ Queen of Wands ราชินีไฟคนที่มี sense คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณเป็นคนที่คาดการณ์อะไรแล้วได้อย่างแม่นยำในตัวของคุณเองคุณก็รู้ว่าเขารักคุณคุณก็รู้ว่าเขาแคร์คุณคุณก็รู้ว่าเขา ทำเพื่อผิดไปในวันนั้นอาจเป็นฝ่ายเราที่นิ่งแล้วในตอนนี้คนที่กระทำผิดต้องกลับไปง้อเรานะครับเป็นไพ่ใน Page of Wands การติดต่อเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากติดต่อทักทายกลับไปหาคุณแต่กลัวใจคุณไม่ให้อภัยกลัวใจคุณไม่เปิดโอกาสรับเขาเข้าไปในหัวใจมีพลังงานไพ่เจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นการบล็อกกันไปการมีกำแพงมันมีพลังงานไพ่การปิดกั้นและการบล็อกในตอนนี้อาจเป็นฝ่ายเขาที่กำลังกลับไปชดเชยในสิ่งที่ขาดหาย เขาอาจจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งในตอนที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดในความรู้สึกลึกๆและความรู้สึกที่ผ่านมาที่เขาทำไม่ดีไว้กับคุณนะในตอนนี้มีคนที่กำลังได้เรียนรู้ในวันที่ห่างไกล ใจเขาอยู่ใกล้คุณในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นในสิ่งเล็กๆในสิ่งดีๆที่เขาเคยทำให้กับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยนะการที่ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันการพูดและการคุยการบอกถึงความรู้สึกที่ออกมาจากก้นบึ้งลึกของหัวใจของเขาในตอนนี้มีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊แตกนะสิ่งที่แตกหักพังไปความไว้ใจความเชื่อใจหรือตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเจ็บปวดในสิ่งที่ทำผิดกับต่อคุณในวันนั้นอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กลัวที่คุณจะไม่ให้โอกาสและกลัวคุณจะไม่ให้อภัย King of Swords ราชาถือดาบนะครับ King of Swords นี่คือพลังงานให้คนที่มีอีโก้คนที่ไม่เคยยอมลงให้คุณในวันนั้นกลับมายอมพ่ายแพ้หัวใจของคุณนะอาจเป็นฝ่ายเขาที่เหมือนใช้อารมณ์ร้อนใจร้อนวู่วามในวันนั้นที่ทำไม่ดีไว้คุณนะในทุกคนอาจเป็นฝ่ายเขาที่รู้ใจในสิ่งที่กระทำผิดลงไปกับความรักคือการดูแลและการปกป้องและการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน7ถ้วยนะความฝันความหวังหรือการที่คุณกับเขายังมีความฝันยังมีความหวังเขายังไม่ได้ทำความฝันให้คุณกับเขาได้เป็นความฝันที่เป็นจริงคุณยังอยู่ในความฝันและในความหวังของเขาในตอนนี้เขาอยากลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอหน้าคุณเป็นคนแรกวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามห้วงกาลเวลาและวันเวลาที่แปรผันวันเวลาที่แปรเปลี่ยนอดีตกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อนาคตที่มาไม่ถึงยังมาไม่ถึงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมีแค่วันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอความรู้สึกที่ผ่านไปความรู้สึกที่แปรเปลี่ยนมีอารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามากำหนดในโชคชะตาของคุณคุณจะอยู่เหนือแห่งโชคชะตาและวันเวลาที่รอวันเวลาที่เราได้กลับมาพบรอวันเวลาที่เราได้กลับมาเจอและเราจะสร้างอนาคตไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่5ไม้เท้าปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจนะมันมีปัญหาความขัดแย้งในเรื่องมุมมองในเรื่องทัศนคติในเรื่องเหตุผลหรือเป็นคนที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเป็นเพื่อนญาติพี่น้องเอาปัญหาเข้ามาในความรักวุ่นวายในความรักในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Swords นะความร้อนรนความร้อนใจความกระวนกระวายใจความรักในตอนนี้เขากำลังกระวนกระวายใจในวันที่กลัวที่จะขาดคุณไปจริงๆเขามีการที่เราได้มาพบเจอกันแล้วรักษาน้ำใจของคนที่รักของคนที่แคร์ไว้อาจจะไม่ได้พบเจอกับคนที่รักกับคนที่แคร์กับคนที่เอาใจใส่อีกแล้วมีพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่การอธิษฐานการขอพรการตั้งจิตการอธิษฐานการมีสติจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้การที่มีสิ่งต่างๆที่เข้ามาลองใจในเรื่องความรักของคุณกับเขาอยู่นะมันเหมือนตอนนี้เขากำลังอธิษฐานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนจิตโดนใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่การไหว้พระการสวดมนต์การนั่งสมาธิการปฏิบัติธรรมได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน เจ็ดดาบนะเจ็ดดาบคือการที่การหันหลังให้กันการไม่แคร์กัน หรือเป็นพลังงานไพ่ความไม่จริงใจ และความโกหกในสิ่งที่ผ่านมา เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยโกหกทำไม่ดีให้คุณตั้งหลายครั้ง แต่หรือการที่เขาเป็นฝ่ายที่วนไปมามากับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว Eight of Pentacles Eight of Pentacles นี่คือพลังงานไพ่โชคดีในวันนั้น เขากำลังคิดถึงว่าทำไมเขาโชคดีขนาดนั้นที่มีคุณที่อยู่เคียงข้างเขา คุณคือคนที่เคยให้กำลังใจเขา คุณคือคนที่เคยให้ความอบอุ่นแก่เขา คุณคือคนที่เคยให้ทุกสิ่งทุกๆอย่างแก่เขานะครับพลังงานไพ่ Knight of Wands ความห่างไกล ความห่างไกลทำให้เขารู้ใจตัวเองว่าในตอนนี้เขาต้องไปหาคุณ เขาต้องพบเจอคุณให้ได้ การ take action ก่อน การติดต่อก่อน การง้อคุณก่อนนะครับอขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้ เขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในข้อความของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ว่าเขาอยากส่งอะไรไปหาคุณในค่ำคืนนี้ ขอเช็คพลังงานไพ่ในข้อความของเขาคนนั้นมีพลังงานไพ่แปดดาบ ความอึดอัดความไม่สบายใจ เหมือนเขากำลังปกปิดกับความรู้สึกที่แท้จริงของเขา ใจของเขายังรักใจของเขายังแคร์คุณมากนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Four of Cups นะ เป็นพลังงานไพ่ความเบื่อและการกลับมาขอโทษซึ่งกันและกัน การที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาขอโทษและการที่เราลืมกับอดีตที่ผ่านไปได้หรือเปล่า อดีตที่ผ่านไปเรากลับไปแก้ไขในสิ่งที่ผ่านมาไม่ได้นะ มีพลังงานไพ่การเดินจากและความคิดถึงในตอนนี้ มีคนที่กำลังฝากเดือนและดาวฝากคำขอโทษไปหาคุณ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังส่งจิตส่งใจคุณกำลังได้รับถึงความรู้สึกของเขาในตอนนี้ ว่าเขายังมีใจที่ผูกพันยังมีจิตที่ผูกมัดกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในสองไม้เท้ามีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้ ในเส้นทางเดินเหล่านี้มีทั้งความสุขและความทุกข์และความเสียใจและความพลัดพรากนะครับ ไม่มีอะไรที่ได้ดังใจและไม่มีอะไรที่พลัดพรากในเส้นทางเดินนี้มีคือการที่เราต้องมาจากและเราต้องมาลา การที่เราอยู่ร่วมกัน การที่เราดูแลใจ การที่เราทำดีที่สุดแล้ว ในสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นฝ่ายเขาก็รู้ว่าในความคิดของคุณ เป็นฝ่ายคุณที่เลือกที่จะเดินจาก เป็นฝ่ายคุณที่จะเลือกที่จะเดินถอย เขาก็ยอมรับในสิ่งที่คุณตัดสินใจ เขาก็ยอมรับในทุกสิ่งทุกอย่าง และเขายอมรับในผลกรรมและการกระทำในสิ่งที่ผ่านมาของเขามีพลังงานไพ่ใน King of Pentacles มีพลังงานไพ่ The Star เป็นพลังงานไพ่แสงดาวแห่งศรัทธานะ จักรวาลนี้กว้างใหญ่เหลือเกิน คุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใคร จักรวาลส่งเรามาเรียนรู้ จักรวาลส่งเรามาเริ่มต้น จักรวาลส่งเรามาเผชิญในเส้นทางเดิน และเราจะกลับไปอยู่ในจักรวาลเดียวกันนะครับ พลังงานไพ่ใน Queen of Cup นะมีพลังงานไพ่ Judgment Judgment คือไพ่ของผลวิบากกรรม กรรมก็คือการกระทำไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับใครได้ ต้องแก้ที่พฤติกรรม ต้องแก้ที่การกระทำนะ ในตอนนี้มีคนที่กำลังเจ็บปวดทุกครั้งที่นึกถึงคุณ เจ็บปวดทุกครั้งที่คิดถึงคุณ ความรู้สึกในตอนนี้ เขากำลังรู้สึกถึงความภาครักในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน7ไม้เท้านะ มีพลังงานไพ่การวนกลับการหวนคืน มีพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางเดินในชัยชนะ เขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราว เขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดิน เขาอยากมีคุณในเรื่องราวของเขาอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเดินก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเขาอยู่ ปัญหาที่เขาเป็นฝ่ายที่กำลังเผชิญและกำลังก้าวผ่านเรื่องราวและปัญหาของเขาในตอนนี้มีพลังงานไพ่ Devil Devil เป็นพลังงานไพ่ความคลั่งรักนะ มีคนที่แอบพึงคุณอยู่ห่างๆ หรือเขากำลังคลั่งรักคุณหนักมาก เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังติดโซ่แห่งพันธนาการ ตอนนี้เพิ่งรู้ใจว่าขาดคุณไม่ได้ ในวันที่ไม่มีคุณเขาอยากพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ใน The World นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Major เป็นสุดท้าย ประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ประสบการณ์ทำให้เราเติบโตขึ้น ประสบการณ์ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเรา การเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะ ในวันที่สิ้นสุดก็มีวันที่เริ่มต้น ในวันที่จบลงก็จะมีวันที่เขากลับมาเริ่มต้นกับคุณ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึกหรือหัวใจของคุณเองว่า คุณยังพร้อมให้อภัยหรือคุณยังพร้อมให้โอกาสกับเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณอยู่หรือเปล่านะสำหรับบางท่านอาจเป็นการที่ให้โอกาสและให้อภัยสำหรับบางท่านอาจเป็นการที่ไม่ให้โอกาสและไม่ให้อภัย แต่การที่เราให้อภัยจะเป็นการปล่อยวางถึงความทุกข์ความผิดหวัง ความพลัดพรากความเสียใจความแค้นออกไปในความรู้สึกของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ Nine of Wands นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Page of Cups มีพลังงานไพ่ King of Swords มีไพ่ของ5เหรียญในวันที่คุณเดินตามเขาเขากลับไม่เคยหันกลับมาแคร์ไม่เคยหันกลับมามองในวันที่คุณหยุดเดินตามเขาในวันนี้เขาหันกลับไปแล้วไม่เหลือคุณอีกแล้วไม่ได้พบเจอคุณอีกแล้วไม่ได้พูดคุยกับคุณอีกแล้วไม่ได้เล่าเรื่องต่างๆให้กับคุณได้ฟังอีกแล้วนะมีพลังงานไพ่7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยมีพลังงานไพ่ Eight of Wands มีพลังงานไพ่ The Moon The Moon คือความคิดถึงคือความเศร้าและความเสียใจนะครับในความคิดถึงในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังโหยหาและกำลังคิดถึงวันเก่าๆคิดถึงวันเดิมๆคิดถึงสิ่งเดิมๆคิดถึงสิ่งเก่าๆมันมีทั้งสิ่งเดิมๆและสิ่งเก่าๆในโชคชะตาข้างหน้าเราจะได้พบเจอกับสิ่งที่เป็นความรู้สึกใหม่และโอกาสใหม่ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หวังที่จะได้กลับไปในความรักในความสัมพันธ์นะมีพลังงานให้ความทุ่มเท การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับไปในความรักในความสัมพันธ์ยังรักกันอยู่ไหมยังแคร์กันอยู่ไหมพร้อมที่จะก้าวเดินไปด้วยกันอีกหรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่ Six of Cups เป็นพลังงานไพ่คนอดีตหวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์ค่ำคืนนี้มีสิ่งที่เป็นความรู้สึกเดียวกันที่คุณกับเขายังมีความรู้สึกเดียวกันอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน7ดาบนะมีพลังงานไพ่ King of Wands ด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัสถึงความรู้สึกของเขาได้นะพวกคุณกับเขาเคยผูกจิตเคยผูกใจเคยผูกดวงร่วมกันมาการพลัดพรากคราวนี้อาจเป็นพลังงานไพ่การที่ต้องไปรับผลวิบากกรรมที่เคยก่อจากอดีตชาติกันมาก่อนก็ได้นะเพราะมีพลังงานไพ่ผลวิบากกรรมที่จะต้องมาพลัดพรากในวันที่รักในวันที่แคร์ในวันที่รู้ใจตอนนี้มีคนที่รู้ใจว่าในความเจ็บปวดนี้มันช่างเจ็บปวดเหลือเกินเขาอยากพลัดพรากคุณด้วยคำมั่นคำสัญญาและเขาขอโทษในสิ่งที่เขาเคยทำผิดสัญญากับคุณไว้เขาขอโทษด้วยความรู้สึกเขาขอโทษด้วยหัวใจเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ ในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณว่าคุณก็เจ็บว่าคุณก็เสียใจแต่ในตอนนี้เขาจะกลับไปทักทายและเขาจะกลับไปง้อคุณนะครับ Mor Thoth ก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่อง Mor Thoth 915 Tarot ด้วยนะครับ Mor Thoth ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ